มัจจุราชสีน้ำผึ้ง บทที่57นี่เป็นเวรหรือเป็นกุศลสำหรับเรากันแน่หนอจึงจะต้องมานั่งรับฟังเรื่องผู้หญิงกับผู้ชายร่วมมือกันประกอบกรรมชั่วถึงสองครั้งสองหน แล้วจำเพาะจะให้เราเป็นผู้แก้ไขเสียด้วย รจนาไฉนคิดอย่างเศร้าสร้อยระคนเจ็บแค้นขณะที่นั่งประสานมืออยู่บนเก้าอี้ในห้องรับแขกรอการกลับมาของสามีเกือบ3 ชั่วโมงมาแล้วที่เธอปล่อยให้ความรู้สึกชืดชาอยู่กับข่าวใหม่ที่ได้รับเมื่อคราวฟังเรื่องลมฤทัยกับประวุฒิเธอก็ยังไม่ได้มีความเจ็บปวดเท่าครั้งนี้อุรารัตน์ท้องกับปัดเหมือนโลกทั้งโลกถล่มทลายลงมาแทบเท้าเท่าที่อุรารัตน์กราบลงขอความช่วยเหลือจากเธอทำไมจะต้องเก็บมาครุ่นคิดให้เสียเวลาเข้ามาอ้างว่าเขาเป็นเมียเราเองล่ะไม่ใช่เมียของปัดคนหนึ่งหรอกหรือไม่รับฟังเสียก็สิ้นเรื่องเสียงที่หนึ่งกระซิบอยู่ใกล้ๆไม่คิดได้หรือขืนไม่รับฟังครั้งนี้ครั้งต่อไปเขาก็จะต้องมานั่งรำพันให้เราฟังอีกนั่นแหละฟังบ่อยๆมันจะดีอะไรกันยิ่งฟังหัวใจเราก็ยิ่งถูกทำร้ายเจ็บแสบขึ้นทุกที เสียงที่สองเตือนอย่างละห้อยละเหี่ย คนคนนั้นกราบลงบนเท้าเราได้อย่าหวังเลยว่าเขาจะทำอย่างอื่นไม่ได้ ปัดเขาจะปล่อยให้มาทำกับเราได้เทียวหรืออย่าลืมสิว่าเราก็เป็นเมียคนหนึ่งเหมือนกัน เป็นเมียด้วยความโมโหโกรธไม่ใช่ความรัก แต่เราก็มีสิทธิ์มากกว่าใครๆเฉยเสียเถอะ สิทธิ์อย่างนี้อย่าใช้ดีกว่าเราเป็นเมียก็จริงแต่เขามีลูกด้วยกันเห็นใจลูกผู้หญิงด้วยกันดีกว่าทั้งสองเสียงต่างแก่งแย่งกันแนะนำรจนาไฉนอย่างหนักหน่วงแล้วในที่สุดภาพอุรารัตน์กราบลงอย่างหมดประตูสู้ก็ผุดเด่นขึ้นมาในมโนภาพรจนาไฉนไม่อาจเมินเฉยต่อผู้หญิงที่กำลังจะประสบหายนะได้มโนธรรมของเธอมักจะสั่งให้ยอมพ่ายแพ้แก่ความเดือดร้อนของผู้อื่นเสมอ ต้องขอโทษที่ฉันผิดเวลามากฉันไปธุระกับผู้กำกับเสียหลายชั่วโมง เสียงของปัดดังขึ้นที่ประตูทำให้หญิงสาวสะดุ้งเพราะกำลังตกอยู่ในห้วงแห่งความคิดเพลินรู้สึกกระดากกระเดื่องนิดหน่อยในวาจาเป็นเชิงรายงานตัวของเขาช่างทำราวกับเคยทำเช่นนี้มาตั้งแต่วันแรกแต่งงานใบหน้าอันอิดโรยของเขาคล้ำด้วยแดดและฝุ่นแต่ก็ยังยิ้มแย้มแจ่มใสแสดงถึงความสุขภายในเห็นแล้วรจนาไฉนก็ใจอ่อนทานข้าวหรือยังน่ะ ปัดเข้ามานั่งถามจนชิดตัวมิหนำซ้ำยังเอื้อมจับมือเธอไว้อีกด้วย ยังค่ะ คอยหรือขอบใจมากในตาของเขาเป็นประกายวาวผู้กำกับอุตส่าห์เกาะตัวถึงไร่จะปฏิเสธก็ไม่เหมาะเพราะถ้าเขาไม่ต้องการตัวเราจริงๆเขาคงไม่มาแน่ต้องไปกับเขาทั้งที่ไม่รู้สึกสนุกเลยสักนิดเดียวไปถึงไหนๆก็ไม่รู้สึกสมอะไรทั้งนั้นมองเห็นแต่ภาพบ้านของเราที่มีคนคอยมันทำให้กระวนกระวายอยากหวนกลับมาอย่างนี้เองเธอคงหิวข้าวแล้วสินะฉันจะไปอาบน้ำเดี๋ยวนี้แหละแล้วจะเล่าให้ฟังว่าไปพบอะไรมามั่งวันนี้แกงอะไร แกงเผ็ดเนื้อเก้งค่ะคุณแม่ไปได้มาจากตลาด วิเศษวันนี้ต้องขออนุญาตดื่มสักหน่อยนะแก้เหนื่อยและฉลองความพ่ายแพ้ของตัวเองเขามองรจนาไฉนด้วยแววตาเจ้าชู้ทำให้หญิงสาวขวยเขินต้องหลบตามองมือตัวเองอย่างไร้ความหมายความอบอุ่นพุ่งขึ้นมาชีวิตที่มีความผูกพันมีเจ้าของและเป็นเจ้าของใครอีกคนหนึ่งช่างทำให้มีความสุขเช่นนี้เองความรู้สึกอันอ่อนหวานท่วมท้นจนแทบจะลืมรสที่เคยเจ็บปวดเกลียดชังเสียหมดสิ้นแต่เมื่อเขาผละไปเพื่ออาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วความเศร้าและสำนึกถึงความจริงที่กำลังจะเกิดขึ้นก็กลับเข้ามาครอบงำอีกครั้งหนึ่งคำปราศัยอย่างอ่อนโยนสุภาพของเขาทำลายทิฐิและความใจแข็งของเธอเสียกว่าครึ่งถ้าเขายังคงมีกิริยาท่าทีเสมือนเป็นสามีที่แสนรักใคร่ในตัวเธออยู่เช่นนี้เธอจะเอ่ยปากขับไล่ไสส่งให้เขากลับไปร่วมชีวิตกับอุรารัตน์ได้อย่างไรกันหนอหญิงสาวคิดอย่างวุ่นวายใจถ้าหากเขาเอะอะตึงตังประชดประชันเธอเสียยังจะดีกว่าอย่างน้อยเธอก็ตั้งแง่เยาะเย้ยเขาได้ไม่ยากนักแต่นี่เหนื่อยกลับมาจากงานแล้วเธอจะฝืนโยนความเดือดร้อนแหนงหน่ายให้เขาได้อย่างไรแต่เธอจะยอมแพ้และทำเพิกเฉยเสียไม่ได้ยิ่งนานเธอก็จะยิ่งใจอ่อนมากขึ้นทุกทีนั่นเป็นผลร้ายแก่ตัวเองอย่างยิ่งถ้าดำเนินการแยกร้างกับปัดไม่ทันใจอุรารัตน์ภรรยาของเขาคนนั้นอาจจะขนของมาอยู่ร่วมบ้านอย่างหน้าตาเฉยหล่อนกล้าอย่างกับอะไรดีและต่อจากนั้นเธอจะเดือดร้อนยิ่งกว่าเก่าอีกหลายเท่าไม่มีวันเสียละที่หล่อนจะยกเว้นหรือเมตตารจนาไฉนจะทนฟังคำเสียดสีหึงหวงของหล่อนได้ไหวหรือหล่อนเก่งอย่างกับอะไรดีไม่เอาละรจนาไฉนจะต้องเข้มแข็งแกร่งกร้าวเพื่อพาตัวเองผ่านห้วงเหวนี้ไปให้ได้อย่าสงสารคนอื่นจนยอมลำบากภายหลังเลยขอให้เขากินข้าวอิ่มหนำสำราญเสียก่อนเถอะขืนพูดกำลังหิวหิวอย่างนี้จะผ่านโมโหเสียอีกความเป็นคนเจ้าโทโสของปัดนั้นรจนาไฉนออกจะกลัวเสียแล้ว ปัดหน้านวลออกมาจากห้องพักของเขากางเกงแพรสีน้ำเงินเสื้อคอกลมสีขาวทำให้ดูกรีดกรายสดชื่นขึ้นไม่ใช่หนุ่มชาวไร่ผู้ตรากตรำกรำกรายอีกต่อไปเขาตรงเข้ามานั่งที่เดิมจับมือเธอไว้อย่างเดิมอีก พรุ่งนี้ช่วยขนสมบัติของฉันเข้าห้องมาไว้ในห้องใหญ่เสียทีนะขี้เกียจส่องกระจกบานเล็กเต็มทีแล้วเหลือแต่โต๊ะทำงานไว้ที่นั่นก็พอถ้าฉันนึกอยากจะอ่านหรือทำงานบ้างเธอจะได้ไม่รำคาญแสงไฟอ๋อเอาอย่างนี้ก็ได้พรุ่งนี้ฉันจะหยุดสักครึ่งวันช่วยจัดห้องนอนของเราใหม่รอให้ฉันกลับมาตอนบ่ายนะเธอนะไปรับประทานข้าวเถอะค่ะ รจนาไฉนพูดเรียบๆความเบิกบานทำให้ปัดไม่ทันคิดว่าเธอเลี่ยงเขาเล่าต่อไปว่าวันนี้นั่งรถไปกับผู้กำกับปล่อยให้ผู้กำกับพูดคนเดียวเสียตั้งหลายหนจนถูกล้อว่าใจลอยกลับมาบ้านเพราะเป็นห่วงว่าเมียจะคอยไปไหนผิดเวลาไม่ได้บอกเมียไว้กลัวจะต้องนอนนอกมุ้งรู้ไหมว่าฉันเกือบจะรับสารภาพออกไปแล้วสิมันพะวงคิดอยู่เรื่อยๆจริงๆแต่ไม่ถึงกับกลัวต้องนอนนอกมุ้งหรอกนะเชื่อว่าคุณเพื่อนคงไม่ใจร้ายอย่างนั้นเป็นแน่จริงไหม ฮือไปทานข้าวเถอะค่ะหิวจังดิฉันไม่ได้ทานกลางวันซะด้วย โธ่คอยตั้งแต่กลางวันแล้วสิโถ เขาลุกขึ้นพร้อมกับประคองภรรยาให้ลุกขึ้นด้วย ฉันนี่เลวมากจริงๆถ้าสั่งให้ใครมาบอกเธอคงไม่อดข้าวกลางวันแน่แต่ฉันแปลกกว่าเธอตรงที่ไม่รู้จักหิวเสียเลยมันอิ่มตื้อไปหมดพอนึกถึงชื่อเธอก็อิ่มเสียแล้ว ถ้าไม่ใช่เป็นขณะที่หัวใจของรจนาไฉนกำลังห่อเหี่ยวอย่างยิ่งเธอคงปลาบปลื้มแทบลอยสูงจากพื้นเป็นแน่เธอรีบเดินอย่างรวดเร็วราวกับจะพยายามหลีกหนีให้พ้นภาวะอ่อนแอทางใจพอถึงโต๊ะอาหารซึ่งประยงจัดเตรียมไว้พร้อมแล้วก็ลงนั่งตักข้าวใส่จานทั้งสองส่วนปัดเดินเลยไปหยิบขวดเหล้าออกมาจากตู้ข้างหลังม่านซึ่งใช้เป็นที่พักอาหารเมื่อเขาเดินถือแก้วบรรจุน้ำใสสีเหลืองอ่อนออกมานั่งรจนาไฉนลงมือรับประทานข้าวเสียแล้วมันเป็นการร่วมรับประทานอาหารอย่างประดักประเดิดพิลึกแต่ปัดก็หัวเราะอย่างอารมณ์ดี หิวมากหรือดีแล้วหิวก็กินเสียเดี๋ยวจะปวดท้องมีอะไรให้เคี้ยวกับเหล้ามั่งล่ะ เขาทรุดกายลงนั่งหัวโต๊ะชะโงกหน้ามองจานอาหารทั่วทุกจานกุ้งทอดนี่ไงคะหญิงสาวเลื่อนจานกุ้งทอดมาให้เขาขอบใจทอดเองหรือเปล่าค่ะคุณแม่ท่านทอดอ้อนี่คุณแม่อยู่ไหนล่ะอยู่ที่เรือนท่านค่ะท่านทานข้าวแล้วหรือยังคงทานแล้วค่ะ คุณแม่สบายขึ้นมากตั้งแต่มีเธอมาอยู่ที่นี่ท่านพูดให้ฉันฟังบ่อยๆฉันดีใจที่ตัดสินใจแต่งกับคุณเพื่อน รจนาไฉนก้มหน้ายิ้มกับจานข้าวไม่ใช่พอใจแต่อยากยิ้มเยาะต่างหากเขาช่างพูดออกมาได้อย่างตรงกันข้ามกับที่พูดไว้เมื่อก่อนไม่ต้องสงสัยเลยทีเดียวแหละว่าเขาจะไม่แกล้งหลอกลวงผู้หญิงจนตายใจผู้หญิงที่ถูกหลอกคงจะคนใดคนหนึ่งในจำนวนสองคนคืออุรารัตน์หรือเธอวันนี้ทำอะไรบ้าง แม้อยากรู้ไปทำไมคะไม่เห็นเคยสนใจสักทีเมื่อก่อนฉันโง่อยู่มากแต่เดี๋ยวนี้ฉลาดแล้วต่อไปจะสนใจทุกอย่างเกี่ยวกับตัวเธอคุยไปสิว่าวันนี้ทำอะไรบ้าง ก็ทำอย่างทุกวันแหละค่ะ มีอะไรแปลกไปบ้างดอกหรือเช่นเป็นต้นว่านั่งคิดถึงฉันเสียจนลืมจัดผ้าในตู้หรือ ไม่ค่ะปัดหัวเราะเบาๆอย่างอารมณ์ดี เห็นว่าภรรยายังไม่คุ้นกับการคุยอย่างกันเองเขาจึงลงมือรับประทานอาหารอย่างรวดเร็วเวลาที่เขาหวงแหนและต้องการให้ผ่านมาถึงอย่างรวดเร็วแล้วผ่านไปช้าๆนั้นคือเวลาที่จะได้เข้ามาอยู่ในที่ระโหฐานตามลำพังกับภรรยาคนสวย แต่ครั้นเวลานั้นมาถึงเข้าจริงเพียงเขาโอบกอดเธอเข้ามาแนบอกเขาก็พบกับความไม่สมหวังและปวดร้าวยิ่งขึ้นเป็นลำดับด้วยหญิงสาวเบี่ยงตัวหลบอย่างว่องไวอย่าค่ะไม่จ๊ะนี่ห้องนอนของเราโดยเฉพาะนะจะต้องกลัวใครเห็นอีกล่ะดิฉันไม่กลัวใครเห็นหรอกค่ะแต่ไม่ต้องการให้ใครมาทำอย่างนี้กับดิฉัน ปัดจุดบุหรี่สูบแล้วนั่งลงบนเตียงมองดูเธออย่างพิจารณาพยายามทำใจให้เยือกเย็นโดยการพูดด้วยเสียงอันอ่อนโยน ขอโทษถ้าเธอไม่พอใจฉันจะพยายามทำทุกอย่างตามความปรารถนาของเธอ เดี๋ยวนี้ชีวิตของเราทั้งสองผูกพันกันอย่างแน่นเหนียวแล้วฉันรับรองว่าสิ่งใดเป็นความสุขของเธอฉันจะทำสิ่งนั้นหญิงสาวมีประกายตาอันแวววาวขึ้นมาทันที แน่ใจหรือคะ แน่ใจ เขาตอบอย่างหนักแน่น จะย้ำคำปฏิญาณอีกครั้งหนึ่งก็ได้ฉันขอรับรองว่าสิ่งใดเป็นความสุขของเธอฉันจะทำสิ่งนั้น โดยไม่มีเงื่อนไขหรือคะแน่นอน ถ้าอย่างนั้นดิฉันขอหนังสือหย่าจากคุณค่ะ หญิงสาวยืดกายตรงมองดูเขาเต็มตาเข้มแข็งและท้าทายปัดหัวเราะเข้าใจว่าภรรยาแสนงอนอยากจะเอาชนะเขาต่อไป คุณเพื่อนยังโกรธฉันไม่หายหรือจ๊ะที่ยอมพ่ายแพ้เธอแล้วอย่างน่าชื่นตาบานเลยจ้ะฉันขอสัญญาว่าฉันจะไม่ขอพูดอะไรบ้าๆอย่างที่แล้วมาเป็นอันขาดถ้าเธอยังเคืองไม่หายจะลงโทษยังไงฉันก็ยอมทั้งสิ้น สำหรับเรื่องที่ผ่านมาแล้วดิฉันไม่ติดใจที่จะคิดอะไรแล้วล่ะค่ะขอให้เราผ่านไปเสียเถอะ นั่นเป็นการถูกต้องที่สุดเขาฉวยมือเธอขึ้นไปจูบอย่างรวดเร็วปัดป้องไม่ทันเราจะร่วมชีวิตกันต่อไปด้วยความรักและความศรัทธาอันดีงาม เพื่อสร้างหลักฐานไว้ให้แก่ลูกของเราที่จะเกิดมาทีหลัง ฝันมากเกินไปแล้วล่ะค่ะคุณปัด รจนาไฉนยิ้มเยาะโดยเปิดเผยเรื่องเก่าเราจะจบมันลงในวันนี้และไม่มีการต่อเรื่องใหม่ต่อไปด้วยสำหรับคำมั่นสัญญาและความฝันอันสวยสดงดงามของคุณนั้นก็ขอให้คุณเปลี่ยนใจนำไปพูดกับคนอื่นไม่ใช่ดิฉัน ใครก็ใครล่ะคะที่คุณควรจะต้องรับผิดชอบชีวิตของเขาน่ะปัดมองตาเขม็งใครถ้ายังทำเป็นไม่รู้ดิฉันก็จะบอกให้คนที่คุณควรจะรับผิดชอบเขาและฝันให้สวยงามคือคุณอุรารัตน์ค่ะ ปัดขมวดคิ้วถอยหลังไปนั่งที่เตียงอย่างใจเย็นขอเหตุผล เหตุผลที่เขาเป็นภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายของคุณนะสิคะกฎหมายของหัวใจกฎหมายของความรัก ไม่เข้าใจ คุณเป็นคนเข้าใจยากเหลือเกินนะคะหญิงสาวเยาะวันนี้คุณอุรารัตน์มาที่นี่ค่ะเธอบอกดิฉันว่าเธอตั้งครรภ์กับคุณและขอร้องให้ดิฉันแยกทางกับคุณเสียทีนี้เข้าใจหรือยังล่ะคะ เหลือที่จะเข้าใจปัดลุกขึ้นอย่างรวดเร็วหน้าแดงก่ำด้วยความโกรธ